อายุจะ 70 กว่าแล้วนะครับผมแต่เชื่อไหมครับว่ามีรายได้เสริมจากนายหน้า TikTok เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวที่โค้ชบีรู้นะครับเพราะโค้ชบีไปเจอช่องอยู่ช่องหนึ่งครับคือช่องของคุณยายตุ่มครับคุณยายตุ่มเนี่ยเขามาติดตะกร้าขายหนังสือเล่มนี้ของโค้ชบีครับแล้วคลิปก็ go viral แล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับทำให้โค้ชบีเนี่ยรู้หมดเลยนะครับว่าคุณยายตุ่มเนี่ยมีรายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok ด้วยการติดตะกร้าขายหนังสือของโค้ชบีเนี่ยได้รายได้เนี่ยเท่าไหร่บอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาสำหรับคนที่อายุจะ 70 แล้วนะครับอาชีพหลักของคุณยายคืออยู่บ้านเลี้ยงหลานเนี่ยแหละครับแต่ใช้เวลาว่างในการเลี้ยงหลานเนี่ยให้เป็นประโยชน์เมื่อมีเวลาว่างก็มาอัดคลิปรีวิวสินค้าทำอาชีพเป็นนายหน้า TikTok ไปในตัวนะครับเข้าไปตามส่องช่องคุณยายตุ่มได้เลยครับแล้วคุณไปดูครับเทคนิคของคุณยายตุ่มก็เรียบง่ายสุดแสนจะธรรมดาแต่ฟังแล้วรื่นหูนะครับทำให้ผู้ที่สูงอายุด้วยกันเนี่ยฟังแล้วก็คล้อยตามแล้วก็เชื่อมั่นครับเพราะอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณยายครับนี่นะครับเห็นไหมครับว่าแม้ว่าคุณจะอายุเยอะแล้วนะครับแต่อย่าเอาอายุมาเป็นอุปสรรคหรือมาเป็นข้ออ้างในการที่จะบอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันอายุเยอะแล้วอันนี้ไม่จริงเลยนะครับเคสของคุณยายตุ่มเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยนะครับโค้ชบีชื่นชมมากๆเลยนะครับคุณยายตุ่มอายุเยอะแล้วแต่สามารถทำนายหน้า TikTok ได้แล้วก็ได้รายได้จากนายหน้า TikTok เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวถ้าคุณอยากทำแบบคุณยายตุ่มเป็นนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านเลยนะครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop ฉบับทำได้จริงไม่มโนเป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือแหละครับและสิ่งที่สอนในหนังสือเล่มนี้ก็คือสอนให้คุณทำแบบคุณยายตุ่มนั่นแหละครับสอนให้คุณติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปเป็นว่าเขาทำกันยังไงอายุเยอะแล้วถ้าคุณอ่านหนังสือออกคุณไม่ต้องกลัวเลยเพราะหนังสือเล่มนี้เรียบง่ายสอนเป็น step step กดปุ่มตามจับมือทำชัดเจนมีตัวเลขที่คุณกดตามหนังสือได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณอายุเยอะแล้วหัวช้าไม่ต้องห่วงครับกดตามหนังสือค่อยๆไล่ทำตามทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆแล้วคุณจะมีรายได้เสริมแบบคุณยายตุ่มแน่นอนครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์